โฟร์ดีบ็อก ไอโตะแกคิดว่ายังไง
ว่าทำไมมัน skip ไม่ได้
มันกลับมาแล้วมันกลับมาเกิดใหม่ เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี้ก็กลับมาตายอีกรอบหนึ่ง หมวกอะไรหมวกหมวกปลาไหลอะ
ฆ่ามันตัวละ เอาเข้าไป
จะอลังการไปไหน
You can grab a transport at the hitching post
กดเล่นคนเดียวมัน skip ได้นะ แต่พอเล่นหลายคนแล้วมัน skip ไม่ได้
ใช่เล่นคนเดียวสคริปต์ได้
อันนี้ก็ไม่รู้
เกลียดจอยตัวเอง
เข้าแล้ว
มาแก๊งปลาไหลออกประจนภัย
มันค้างด้วย
ซื้อใหม่พี่นิว
จอย จอยค้างอีกแล้ว
จอย
คุณนิวดึงจอยออกแล้วเสียบใหม่ก็ไม่หายเหรอ
โอ้ย มันเป็นจนกว่ามันจะหายเอง
ไอโตแกไม่ใส่หัวปลาไหลเหรอเพื่อน
ใส่ไหม
ใส่สิเพื่อน
โอ้ยรอกันนะรอให้หายกัน
คุณนิวจะหายเมื่อไหร่
หมวกนอนไม่เล่น สักพักหนึ่ง โอ้ยกูจะมาตาย
มันพุ่งไปแล้วโซล่า
ฟันก็ไม่โดน
หายดิวะ
โดนลุย
หายดิเว้ยหายมันจะหายเมื่อไหร่จะโปรดเถอะ ขอร้องละ หายนะ โอเคหายแล้ว โอ้
โอ้ยโดนเตะ
เอ
มา
โอเค
อ
แต่ที่พอพับไปข้างหลัง เอ้า
มันเล็งใครวะเนี่ยแอะ
อย่าหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ยาหายพี่นิว
เออ
โซล่าไปแน่ๆใครกินบัฟวะสวยงาม
โอ้สวัสดีครับมังกรปล่อยมาทีแต่แรกเลย เหนือซาวอลังการงานสร้างมากเลยด้วย
อ่า ฆ่ามันโซล่า
ไหวไหมเนี่ย
ฆ่ามันโอ้
โอ้ใคร ฮะ
หินถล่ม
เมื่อกี้ว่าใครวะโอ้
ไม่ใช่
มีหินหินข้าง
หิน
หิน
บน
ยิงหินไง
โห damage แรงมาก falling border ขึ้นรูปมีหินด้วย รอบแรกเล่นไม่ได้ตีหิน
ปกติก็ไม่ ก็ไม่ค่อยสังเกตเหมือนกันอะ อันนี้ก็นี่ก็มีอีกนะนี่นี่ก็มีก้อน
อือหือ
นู่นก็มีอีก
อือหือ
นั่นก็มีอีก
อือหือ
ตรงนี้เยอะ
มีก้อนวะเนี่ย
แต่ว่าขอแต่ว่าหินไม่ใช่
เออมีว่า
โอ้โห
ยิงอะ แต่ว่าหินไม่ใช่ยิงอะมีน้อย เนี่ยตอนนี้มันอยู่เหนือหินแล้วเนี่ยใครก็ได้ยิงทีเออ
อ่าฮะ ทำลายแล้วเรียบร้อยนั่นไงโอ
เออสวยงามแตกไป
้ พันแปด เฮ้ยเลิศเวอร์เลิศเวอร์เอาคุณที่บอก
เออ
อยากเอาอยากเอาอีกนัดไหมล่ะ ล่อมันไป
อ่ะ
ล่อมันไปตรงนู่น
ตรงไหนวะโซล่า
ไงก็ได้
ตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ล่อมันไปตรงนี้
ใครทำอะไรวะมันมันแทงวะเนี่ย
โอ้ยผมลืมเปลี่ยนอีกแล้วยังเป็นเสื้อคลุมเหมือนเดิมล่องหน
เนี่ยเนี่ยเรายืนตรง เราโอ้โห
เดี๋ยวโอ้ย
เนี่ยเรายืนตรงที่หินถล่มได้แล้วเนี่ย
ฟันฟรี
ก็รอมันจะมันจะมาหากันนะโซระ ไม่ค่อยมาหาโซระอะไรมาหาผมเลย โอ้ยปัญหาหน้านี้คือเดี๋ยว
มัน มันไม่ยอมไปมาหามันเอาแต่ยิงไฟใส่
อืม
มันทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอีเฉียดหน้านิดเดียว
มันเดิน ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนตัวเองเดินเล่นแล้ว
ฟันฟรีโซล่า
โดดเดี่ยวที่ที่ขอบโลกตัวละ
มันไม่ยอมสนใจเลยอ่ะ <laughs> ทำไมถึงเมินปลาไหลกันอย่างนี้
อืม แอะ เนี่ยพลังปลาไหลเราสุดยอดมาก
ทุกคนเดินมาตรงนี้กันให้หมดสิมันจะได้เดินมาหา
ตรงไหนอะ
ก็นี่ไงเราเดินวนอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย <laughs> สีเขียวๆเนี่ย
ได้ อ่า ต้องการขนาดนั้นก็อ่าจัดมา
damage ขนาดนั้นนี่คือแบบจบเกมง่ายมากเลยนะ
แบบนั้นเชียร์
ไม่มาดิเห็นไหม
เอาเสร็จซีโนหายแล้วหายแล้วเมื่อจะเก็บเมื่อกี้นี้ไปแล้ว
ไปแล้ว มันยังไม่ยอมมาหามันเอาแต่ยิงไฟใส่มันยิงมาถึงนี่เลยโอ้โห
จะไฟเนี่ยโซล่า
พลังอำนาจมันจะสูงส่งไปไหนมันยิงมาถึงนี่เลย
พี่นิวอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ
เออ ก็รอมันไปตามคนอื่นนะไม่ไปวะมันหันหาตูทำไมเนี่ย
มันไม่ยอมมันไม่ไป
เอา
โอ้ย
โอ้โหมันเริ่มเบ่งพลังได้ด้วย
แตก
ดื่ม ให้ได้คุณนิวได้เลือดไหมเนี่ย
ไม่น่าได้
มาแล้วมาแล้วโซล่ามาแล้ว
น่าจะอยู่ห่างเกิน
ยิง
เอ
เออ
ฮาร์ดโบเคน
อ
สวยงาม
สวยครับสวย
พันแปดก็มา
พันแปด
วัดกับฟัก
พันแปดสองรอบนี่คือ damage เท่าไหร่วะนะ
ทำมันหกแล้วก็อีกพันกว่า
นั่นโอ้โหยังไม่ไม่ต้องตีอะไรต่อมันก็บินหนีไปอีก
ห้าพัน
map แล้ว
กินไปแล้วอ่ะ หัด
มีเศษเลยวะเนี่ยตรงนี้แถวนี้มีเศษเลยปะ
ไม่รู้อ่ะมีแต่เศษเงิน
มี มีแต่มีแต่เศษหินไว้ปา
อืม
จะว่าไปผมเอา
อ้าวหลุด
ผ้าคลุมพรางตัวมา
อ้าว
ลาก่อน
โอ้
อะไรเหรอ
ไอตัว
ไอโต
ลาก่อน
เอิ่ม
น่าจะหาย
พวกเราอะ
ขนาดไอโตยังหลุดแล้วพวกเราจะเหลือเหรอ
เราอะ
ต้องรีบแล้วรีบด่วนๆเลย
แต่อย่างน้อยคือ damage หินเข้าไปเยอะขนาดนั้นนะคือใกล้ตายแน่นอน
ตอนนี้มีหินปะตอนเนี้ยแป๊บใหม่
แบบนี้ไม่มี
โอเค
แบบนี้ damage pure ๆแต่พวกเราเนี่ยแหละ
อืม เร็วเร็วเร็วไอตัวไหวไหมเนี่ย ลุยต่อปะ ตัวหายไปเรียบร้อย
ไอโตได้ซึมซับความทุกข์
อาจจะไปลุยเดี๋ยวก็ได้ ให้เดา
เออ
โอ้ย ใจเย็น โอ้ยไฟไหม้
อ้อมหลังไปตีหาง
โอ้ยไฟร้อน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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งดิวิ่งโอเค
นี่แน่ นี่แน่ เออ หางขาด
โอ้หางขาด
บอกแล้วว่าจบเร็วมาก เออเฮ้อ
ใจเย็นนะครับ อย่าพุ่งอย่างนั้นใจเย็น
แอล
อึบ มาเล็งขา อย่าพึ่งอย่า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 ใจเย็น ขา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 
อืม
โอ้ยเต็มเต็มอุ้งมือ ตาย โอ้ย ไม่ได้กันทูนไม่ได้กันทำรามมาด้วย
ไอ้
โอ้ยตกใจ
อุ้ยเกือบลื่นลง โอ้โห
โอ้ยไฟโอ้ยร้อนแรง การแบบจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม อย่าหันตรงนี้เดี๋ยวไปหลบก่อน
โอ้วิ่งหาวิ่งหาวิ่งหาโอ้โห
โอ้ย โอ้ยร้อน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 
คุณนิวผมดื่มยาให้คุณนิว
ขอบคุณครับ ได้นิดเดียวมากเลย
เออนิดเดียวเหรอ กลับ
มันได้ส่วน
นึกว่าจะเยอะกว่านี้
ส่วนหนึ่งหรือเปล่าวะนี่ โอ้ยร้อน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 อย่าพุ่งตอนนี้อย่าอย่าอย่ามันจะตันตอนนี้คืออะไรโอ้ย
หนึ่งใน หนึ่งในสามได้หนึ่งในสาม คุณนิ ว ยาโอ้โห
ขอบคุณสำหรับยา ขอบคุณสำหรับยามากมาย เอาทอสกินมาเดี๋ยว โอเคทำว่าสกิน
กินแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ถอยถอยหยุดอย่าเข้าไปใกล้
ยังไม่กินยังไม่กิน โอ้ยสตัน อาร์เมอร์สกิน ปึ๊บ
ล่วงไป
ดื่มไปเรียบร้อยโอเค
เออ
มา
เออ
ปึ๊บชาร์จแรงๆนั่นแหละทีนี้แรงๆ
ปอ
เอ๊บ ชาร์จไป ปึ๊บโอเคเต็มไม้เต็มมือ
เออ
โอ้ my god เลยนะโอ้บิน
อ้าวบิน ไอโตหลุดไปคนเดียวแต่พวกเรายังอยู่กันเลย
อือหือ
ลวก
ดวง
เออเออเออ
ยิงต่อยหน้าเอาไว้
แอล
เอ้ย พยายามต่อไป
โอ้โห
โอ้ไฟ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 
เดี๋ยวนะถอยออกมามันมันจะทำพื้นถล่มด้วยลืมไป
ถ่ายแล้ว อึบถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
เย้ โอเคแล้วไปซับหน้ามันเลย
ทำไม่ได้ติดลาวาเต็มเลย
เอ้ยโอ้ยผมนี่ติดพื้นพื้นสั่นสะเทือนโอ้โห
พื้นมันร้อนแรงเกินไปไม่อยากให้เข้าดีกว่า
เออ
เก็บ
ผมอย่าสำหรับผมอย่าเรียกว่าร้อนแรงเลย <laughs> เจอเจอน้ำหนักตัวเจ้านี่ไปที่สั่นสะเทือนเดือนลั่น
โอ้ยอุ๊ไม่โดนไม่โดนโอ้โห
เออ
โหดจริงๆพวกนาย ยัดไป จับมือไปเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเจน
แอลแอลมันมันสั่นมันสั่นมันสั่น
ชาร์จ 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 โอเค
เออ
แคทอินเตอร์เกนนาว อีทอะไรไม่ต้องอีทแล้ว
ท่าอะไรไหมวิ่งโอเค เดี๋ยวนะต้องเหลาดาบแล้ว เออ แกงปลาไหลขาดไปหนึ่งคน
โอ้ย เองเป็นอะไรครับหนึ่งคน โอ้ยอย่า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 
เอออ้ายยังโดนอีกละ
กินไปกินไปกินไปเพิ่มเพิ่มเลือดแป๊บนึง โอลานอกแป๊บนึงโอเค มา ที่เหลือ
เออ เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไฟไฟไฟ ชาร์จไว้เอ๊ะ มา
อะไร
โอเคกิ้งกิ้ง ตีขาตีขาตีขา
บางทีก็ทำอะไรเบอะเบอะ
ยังไงนะตัวละ
บางทีก็ขยับตัวละครเบอะเบอะ <laughs> เกิน
มันต้องมีบ้างแหละสถานการณ์ประมาณนี้สวัสดีโอเค คุณากรสวัสดี
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ มาล่า ขอขาหน่อยขอขาหน่อยเอ๊ะจะนี้เอ้า โอ้ยโกรธแค้นเราเหยียบทับเหยียบซ้ำเหยียบซอย
โอ้โห คุณเนวผมปักเลือดให้ แล้วผมเทรนไปทางอื่นเดี๋ยวนะมันหาด้วยมันมาเอาเลือดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยากได้ฮิว ไอ้มันฮิตนี่ฮิวนี่เหมือนกัน โอเค ต่อยขาต่อยขาเอออัดไป
นี่ นี่แหละ นี่แหละ
หัวลูกดิ <laughs> หัวมันตัวรอบมันอย่างดีแอะ
อ้า
รอตีมากๆเออ
โดนเหยียบไปเต็มที่เลย
ปาดไป โอ้ยหัวหางมันแรง
อึกอึกอึก
ออกมันเสียเสีย
มันทำอะไรมันวะ <laughs>
คือ อัดไฟ
โอ้โห
ไปไล่กันไปกันมา
นี่ นี่
พอบิดเบี้ยวที่เห็น อะไรสวยงาม
<laughs>
แอะ
นี่ นี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
วิ่งอีกแล้ว วิ่งมาแล้ว สี่คูณร้อย โอ้โห
ปักคิวแป๊บ โอเคแล้วเอาเนี้ยเอาฮิวเอาฮิวต้องการฮิวต้องการฮิวนี่เหลือเกินนะนายจ๋า
แอล
โอ้ย ไอ้ปลาไหลทำให้เราไม่มียาปลาเกียวห้าเนี่ย <laughs> ทุเรศมาก
อ่า
โอ้ไป
เกลียดตอนมันเดาทางถูกว่าจะกลิ้งไปทางไหน
เอฟเอฟเอฟ
เออ ยา
อัดหน้าครับอัดหน้าอัดหน้าไปเรื่อยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเงยอย่างนี้อย่าเพิ่งเงยอย่างนี้มาเอ้ยเต็มเต็ม
อ้า โอ้
ลุกขึ้นมาครับปลาไหลลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา อย่าอย่าแอะค้างกูว่าแล้วโดน
ช่วยด้วย
มันน่าจะเอาเซฟแต่ พี เอส สี่ มาใช้ได้จะได้คนละแพท <laughs> นะก่อน
ซ่อนตัวแป๊บ
โอ้ย Ancient Potion แดกซะ
มันไม่เห็นว่าเราอยู่นี่
โอเคไปต่อไปต่อมาแล้วมาช่วยแล้วช่วยตายต่อ คือ ของเพื่อนเรามาพร้อมกับ Armor Skin แล้ว
ไม่ปลาไหลแล้วครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่ายาอัดยาต่อเนี่ยเก็บกินยาไป
โอ้ยฟันไม่โดนเลย
เก็บ ปริง สอนแสงวิ่งวิ่ง เก็บแอะร้อนแอะร้อนร้อนไว้ร้อนไว้ร้อนไว้ถอยมา
โอ้
เก็บ
ตีขามา
ตีแขนมัน
เอ อ
อัดตูดมันอยู่นี่ <laughs> อัดแต่ด้านหลังมันมา เห็นแบบง่ามขาโอ๊ยอะไรอะ ง่ามขาและสัดส่วนมากมายสวยงาม
โอ
มันเลยนี่คืออะไรโอปล่อยลำแสงพิฆาต
้
ไอตัว
แต่เล็งหน้านี่มัน
นี่นั่นตีเดียว
เล็งหน้านี่มันตีไม่โดนเลยดิ
อาติดไลฟ์เสร็จแล้วปิดไลฟ์เลยเปล่าน่าใช่ครับผมเพราะว่า
นี่นี่
ตัวอื่นไม่น่าทันแล้วโอ๊ย ต่อทันก็คง
ไม่น่าทันแล้ว
ดูยังนานอยู่ดีอะตรงเนี้ยนานมากเลยต่อให้เมื่อกี้เราตีไปห้าพันเดเมจแล้วก็ตาม โคตรนาน เอฟ โอ้ย
แอล
เอ้ย เราซิกมาแบบนี้ท่านี้คืออะไร
โอ้ถอยครับถอยถอย
โอ้ยโดดไม่โดน โอเคพาร์ทโบเคนอีกอันนึง เล็งแขนแม่นๆ เสียงนี้ร้อนร้อนร้อน
มันบินอีกแล้ว ก้อนหินอยู่ไหน ก้อนหินที่ตกพื้นโอ้โห
มีเพอร์ซิ่ง อ่ะต่อยไปแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว แรงแรง
โอเคล่วง
ล่วง คือชาร์จไป คุมเข้าหาง
เนี่ยพลังปลาไหลเอ
โหนี่แรงเริ่มแรงเริ่มแรงโอเคตอนทางท้ายแล้วทางท้ายแล้ว
อ
เอ๊ะ เกียร์ตัวได้ดับแล้วอ่ะฮะ
ถอยครับถอย
โอ้ยระเบิด แรง แต่ตัวตอนแรกก่อนผมครึ่งชั่วโมงก็เลยจับก่อนนะ เออ
โอ้ย
โอ้ปีกบังหางบังทุกอย่างบังหมดบังมิด
ยกบังชิงกีเลยโอ้โห
บังมิดเลย
โอ้โหถอยครับพื้นถล่มมันนี้ถอย
เอ้ย โอ้ย ชิบหาย
ถอยไปหลบไหนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าโดนเหมือนกันโอ้
อยู่สกไกลแล้วเนี่ยปลอดภัยอยู่คิดว่า ปักอยู่ไว้ตรงไหนดีวะ
เออ
เอ่อเข้าได้ไหมเนี่ย
อย่าอ่า
นิ่ง
จะตายได้ยังดีอ่ะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อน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  ร้อนกิ้งกิ้งทีนึงโอ้ย
เออเออ
กิ้งเข้าไปรับไฟต่อตัวแล้ว
โอ
โอ้ย
้
ตายยังครับตายยังครับ
ยังเลยยังไม่มีทีท่าเลย
อาจจะใกล้แล้วแหละเราเชื่อ เราเชื่อ ไอ้ด้านหลังมันมันเริ่มเหนื่อยอ่อนล้าแล้วอ่อนล้าแล้ว
โอ้ยเสียงมันก็ดูไม่ค่อยเหมือนจะดังนะแต่บางทีก็กันไม่อยู่
เออ เฮ้ยอย่าตรงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
วิ่งมาเลย
โอ้ยรอดได้ไงเนี่ย รอดเฉยแม่นดีแล้วดีแล้ว
เออเออ
โอเค อึ๊บอ่ะเองแขนเหมือนเดิม โอ้ย
เหลาดาบแป๊บ
โดนข่วน โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
เสียคมมันบ่อยมาก
โอ้ยอยู่ใต้ขามันใต้ง่ามขามัน
เออ
หลังไม้เล่นกันอีกไหมเอ่ออาจจะหยุดพักก่อนแป๊บนึงนะ
เออ
ก่อน
เออ
ไม่นะ
ทำไม
หลุดแล้ว
ไม่เป็นไรมันใกล้ตายแล้วผมเชื่ออย่างนั้น
อ่าอ่า ผมคนเดียวได้ไหม จีฟูช่วยด้วยจีฟู
อ้าว
เออจีฟูช่วยอะ
เออ
จีฟูวางแถบ แถบสายฟ้าขอบคุณมากช่วยอะไรได้ไหม
ช่วยอะไรได้เนี่ย
ไม่น่าได้ ชิบหายแล้วอย่าเล็งเราอย่าเล็งเรางั้นไม่ดี
รู้สึกผมตีฟรีกับน้องเขาเยอะมากเลย
ค้างค้าง ค้างค้าง องค้างไอ้บ้า เออแล้วหิวจะหมดแล้วด้วยชิด ชิด
อ้าวเหลือคนเดียว <laughs> มาดันเราช่วยกันตีสองตัวก็ได้มา
อ่ะ
หลุดหมด
หลุดทุกคนแล้วเลิศมาก ทันไหมเนี่ยโอ้หรือไม่ก็ตายก่อนก็ได้ถ้าเกิดตายก่อนก็ เจ็บใจแย่แน่ๆเลย อ่าอย่าพึ่งพึ่ง อย่าพึ่ง
บางทีก็คิดนะว่าเวลาสำคัญแบบนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้ย แคปคอมเอ้ย
แค่หมูจริงๆเลย
เอ้ยกิ้งกิ้งหนีโอ้ยโอ้โห
โอ
หนักนะเนี่ยห้นักหนักหนักมันหนักมาก
เออเออเออเอ
เอออย่า
อ ตายทีเธอ
อย่าเลยได้โปรดได้โปรดได้โปรดอย่าทำร้ายผมเลย
ตุซอละ เห็นกันหน้าปลาไหลตัวด้วย
One man standing
เออเออ
นี่คือ
เออโอ้ย
บัตรที่หายไว้ว่าตอนนี้โอ้ยโอ้ยมันฮิวไม่มีเหลือแล้วเนี่ยคุณขา
เออเออ
คุมผ้าหนีก่อนคุมผ้าหนีก่อนเอ้ยงบนิ่งงบใจไว้มันต้องการฮิวต้องการต้องการฮิวแต่ฮิวไม่เหลือแล้วครับไปว่าครับตอนนี้เออฮะเจอคาร์ลิสยังคาบไม่ได้ไม่มีไม่ได้เอามาเจ็ดหาแล้วไม่เจอ
โอ้ย ยา
เจอบูสิเว้ยหาเราไม่เจอมันเหนื่อยอ่อนล้าแต่ตูเหนื่อยกว่ามันเอาไงดีมันกลับไม่ได้ด้วยไหมไม่มีที่กลับใช่ไหมมีที่กลับไปตัวละกลับกลับได้ไหม
ที่กลับมันมีนะครับแต่ว่าเราไม่ได้พกมาเท่านั้นเอง
อ่าไม่ได้เอายาเพิ่มเลยมีแต่เฮอร์เบิลอ่าพูดได้แล้วเอาวะเอาวะยังไงเป็นกัน
เป็นไงเป็นขั้น
ปักอยู่แล้วสู้แล้วว้าวแต่ยังโซระ
เหมือนจะใกล้แต่ก็ยังไม่ตายสักที
ยังหวังว่าโซระจะตายก่อนนะ
ใส่ใส่ท่าแรง
ไปใส่แล้ว
ใส่ท่าแบบเต็มร้อยไปกี่รอบก็ไม่รู้
เราใส่แล้ว โอ้โหเราเป็นที่สุดใช่ไหมคุณพระคุณเจ้าเออตุจะว่าไปเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เออเออ
เออไอ้ทุเรศทุเรศมากทุเรศมาก
คือมันไม่เข้าโหมดล่างสุดยอดเลยนะแสดงว่ามันเหนื่อยเอามากๆเลยแต่มันก็ยังไม่ตายสักทีเลยเว้ย
อ่ะสุดยอดอะไรอยู่วะเนี่ยสุดยอดก็แค่นี้ก็สุดยอดแล้วยอดเกินไปแล้ว
ชิบหายโอ้ยเต็มเต็มเลยลำแสนคาด
โอ้โอ้ยอย่าเถอะได้โปรดอย่าอย่า กราบละเจ้าต้องตายวันนี้ นาว
โอ้โห
นาว
ลอดข้ามหัวเฉย
โอ้ยหนีหนีก่อนแล้วกัน
ตายทีเธอไม่โดนอีกต่างหากโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
โอ้ยตายยังเนี้ยใกล้ยัง
โอ้ยยังมีแรงเหลือเหลือเข้ารับยอดอีกเหรอ
อย่างงั้นสุดยอดของโซล่ามาแล้วเหรอ ไม่คนเราน่าจะแรงประมาณหมื่นหนึ่ง โอ้ยไฟไหม้โอ้ย อย่าร้องไห้
เออ
เอ้ย ตอดมือไป เอออย่าอย่าอย่า อายอย่ายุ่ยกงเล็บมือ จะบ้าตาย แฟดมาทำไมเนี่ยเหมียวจ๋าแฟดทำไมทำอะไรได้แฟดอะแฟดทำอะไรได้
เออ เออเออ เออ
เอ้ย
อ่า โอลีชิตเออเออ
โอ้ ไฟไฟ
ตาย ในที่สุดก็ตาย
เออ แล้วตูละฝั่งตูละ
ด้วยพลังแห่งปลาไหล
แล้วฝั่งผมล่ะเมื่อไหร่มันจะตาย
พยายามเข้าซับคุณอยู่ปลาไหลเป็นกำลังใจให้ครับ
อะไรกันจะ เอาปลาไหลมานี่มันชิบหายไววอดมาก แต่คือ support มาแต่ support เพื่อนไม่ตอนนี้ไม่มี support อะไรแล้ว
ไม่มีใครให้ซับเธอ
เอาล้มล้มล้ม ล้มต้องรีบซ้ำ คนล้มต้องรีบซ้ำมังกรล้มรีบซ้ำ
แร่ แร่
โอ้ยไฟไหม้ไฟเผาผ่านร่างสุดท้ายแล้วหัวหรือเปล่าวะ สุดท้ายดูไงวะเนี่ยโซล่าบอกที่
อ้าวมันก็จะเบ่งพลัง แบบอลังการงานสร้างอะไรของมันก็ไม่รู้
ยาโอ้โหกิ้งได้เหรอโอ้ยรอดเฉยเลย
เออ
เมื่อกี้มันมีตกแล้วตกไปนิดนึงนะ
จนจำไว้พลังปลาไหล
อย่าอย่า
โอ้
พลังไป
ฉากฉากคัดซีนจบแม่งหัวปลาไหลก็เกือบหลุดเฟรม
โอ้ย <laughs> อันนี้คือพลังปลามันหลุดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ภาพสวยมากเลยแต่ น่าเสียดายไม่ได้ฟันที่หน้าฟันที่แขนแทนเลยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
อ๋อ
อารมณ์เหมือนสกายริมโดนธนูปักเข่าตายนี่
แขนมันก็แรงแล้ว แขนก็แรงก็ดีแล้วไปแรงแค่หน้าเดี๋ยวจะทิพหายกว่านี้เยอะ
<laughs>